นายตัวเองสวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับกับการลงคลิปเพราะว่าผมทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ทำทุเรียนติดหน้าทุเรียนด้วยนะครับทำสวนด้วยแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับคือ skimmer สะดือเทียมแล้วก็กรองคลอรีนที่เรากำลังทำผลิต เนี่ยที่เรากำลังผลิตอยู่ทุกวันพวกเนี้ยนะครับนะ ตอนนี้ผมก็คิดค้นเครื่องมือนะครับคิดค้นเครื่องมือเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง อัตโนมัติในการที่จะทำ skimmer สะดือเทียมนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับ นะปกติแล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติผมเรียนสาขาศิลปะมานะครับนะปวชนะครับนะผมเรียนแค่ปวชสาขาศิลปะ นะครับแต่ก็ไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับพวกออกแบบหรือว่า โปรแกรมเมอร์หรือพวกแบบวิศวะอะไรพวกนี้เลยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับออกแบบ photo นะผมเรียนสาย photo มานะครับ นะแต่ก็แค่ปวชนะครับที่เรียนนะครับแล้วก็ ชอบในการประดิษฐ์นะครับนะอุปกรณ์ที่จำหน่ายทุกวันนี้ skimmer สะดือเทียมแล้วก็กรองคลอรีนก็คือการประดิษฐ์นั่นเอง ตัวนี้คือเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วผมมองว่าในประเทศไทยยังมีน้อยสำหรับงาน SME นะครับ งาน SME นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบระบบโรงงานที่ใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะเป็นคล้ายๆเครื่อง CNC แต่เป็นระบบสายการผลิต นะครับระบบสายการผลิตที่กำลังเห็นตัวนี้คือผมออกแบบคิดค้นเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้การเขียนโค้ดวางโปรแกรมเองทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องบาก skimmer อัตโนมัตินะครับจะมี skimmer จานต่างๆเนี่ยมี3หัวนะครับตัวนี้ยังไม่เสร็จตัวนี้ยังไม่เสร็จตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จตัวนี้ไปประมาณ 90% แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับนะตัวนี้คือที่ผมมาลงคลิปเนี่ยผมอยากจะ ให้คนไทยได้รู้ว่านะครับนะไม่จำเป็นต้องโรงงานใหญ่ๆ นะครับไม่จำเป็นต้องโรงงานใหญ่ๆถึงจะมีเครื่องพวกอัตโนมัติพวกนี้ได้นะครับโรงงานเล็กๆก็สามารถมีได้ใช้ต้นทุนไม่เยอะแต่ว่าตัวนี้มันจะต้องใช้การออกแบบสังเกตดูวัสดุทุกชิ้นนะครับมันจะเป็นการออกแบบแล้วก็การปกติแล้วถ้าเกิดเป็นโรงงานใหญ่ๆเขาจะใช้เป็นพวกอลูมิเนียมที่เป็นงานกัด โดยการกลึง milling พวก CNC ในการกัดการกลึงนะครับนะแต่ตัวนี้เป็นงาน DIY นะครับ DIY ของผมเนี่ยตัวเนี้ย นะ เป็นระบบอัตโนมัติ แต่งบประมาณใช้ได้เลยนะครับงบประมาณใช้ได้นะครับตัวนี้คือผมลงคลิปเพราะว่า ผมกำลังมองว่าในประเทศไทยเนี่ย ธุรกิจ SME เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับนะการที่ ธุรกิจพวกนี้ได้มีเครื่องมือพวกนี้ใช้เนี่ย นะครับมันจะสามารถให้งานสายงานเนี่ยผลิตได้เยอะเลย ทำออกมาได้ดีเยอะเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมจะเป็น คือมีคนทำนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นระบบใหญ่นะครับระบบเล็กๆแบบนี้ยังมีน้อยนะผมก็ แจ้งทุกคนเลยนะว่าเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีผมอาจจะมีการ ทำงานพวกนี้ในระบบงานเกี่ยวกับการผลิตพวก SME พวกบริษัทเล็กๆพวกนี้นะครับออกแบบ นะครับออกแบบแล้วก็ วางสายการผลิตให้แบบนี้นะครับนะตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังอยู่นะครับนะผม เรียนทางด้านศิลปะแต่ผมชอบในการออกแบบในการประดิษฐ์ในการแบบว่า สร้าง อุปกรณ์พวกนี้นะครับเหมือนหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เนี่ยผมจะชอบแนวประมาณนี้เลย นะครับตัวนี้ก็เป็นการออกแบบแล้วก็ทดลองผลิตเองทั้งหมดนะครับทุกชิ้นวัสดุทุกชิ้นนะครับใช้ในการที่จะadapt DIY เพื่อใช้งานนะครับแล้วก็ ใช้การเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับก็ศึกษา นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนผลงานเสร็จกันนะครับนะแต่ว่าส่วนใครที่ทำธุรกิจ SME ที่ต้องการเครื่องมือพวกนี้ในการที่จะบรรจุในการที่จะอะไรแบบเป็นสายการผลิตนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะ ลงคลิปเกี่ยวกับพวกแนวนู้นด้วยเดี๋ยวจะผลิตอุปกรณ์หลายอย่างเลยอย่างเครื่องนี้ก็เดี๋ยวจะผลิตเป็นแบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นอัตโนมัติทั้งบริษัทเลยทั้งโรงงานนะครับเครื่องตัดอะไรพวกนี้จะทำเป็นอัตโนมัติหมดเลยแต่ค่อยๆขยับขยายค่อยๆผลิตไป แล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปก็อาจจะมีแบบว่าเรื่องการ ออกแบบนะครับสายการผลิตให้กับSME อะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะเพื่อที่จะรองรับนะรองรับต้นทุนที่ไม่แพงมากนะครับประมาณนั้น นะครับนะเพราะว่าแถวบ้านผมก็มีบริษัทพวกธุรกิจ SME เยอะเลยนะครับก็อยากจะนี่แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมทำเพราะผมเป็นคนชอบถอดเสื้อทำงานนะครับนะผมเลยไม่ค่อยอยากเอาออกกล้องนะครับผมเป็นคนที่ชอบถอดเสื้อในการทำงานเพราะมันร้อนเหงื่อมันออกตลอด นะครับผมเลยไม่ค่อยถ่ายตอนที่ผมทำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆอยากให้ คนทั่วไปได้รับรู้ด้วยว่าจริงๆผมทำหลายอย่างเลยนะครับนะก็เป็นคนชอบประดิษฐ์ชอบออกแบบอะไรพวกนี้ นะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี ออกแบบสินค้าใหม่ออกแบบพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆใหม่นะให้ไปทำกันเองบ้างแล้วก็จำหน่ายบ้างนะครับนั่นเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับต้องขอไปช่วงนี้งานผมจะยุ่งนิดนึงไอ้ตัวนี้ก็ล่อไปเกือบเดือนแล้วนะครับนะกว่าจะเสร็จก็จะน่าจะประมาณเดือนครึ่งตัวนี้นะครับเพราะว่ากลไกมันค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วผมต้องออกแบบแล้วก็คิดนะคิดว่าตัวนี้ทำงานยังไงกี่วินาทีอะไรพวกนี้เพื่อที่ออกแบบเป็นรูปแบบในการทำงานของมันนะครับนะตัวนี้โปรเจกต์นี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ถึงเดือนหรอกประมาณ2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ จะมาแนะนำเรื่อยๆใครที่กำลังศึกษาเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะ การเขียนโค้ดอะไรต่างๆตอนนี้ผมศึกษาจริงจังเลยนะครับผมไม่ได้เรียนด้านนี้มาแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบนะครับต้องบอกประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ ธุรกิจ SME เล็กๆสามารถมีเครื่องแบบนี้ได้แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้โอเคไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ